วันนี้เนี่ย เป็นวันที่ ถูกกำหนดว่าเป็นวันแม่กำหนดให้เป็นวันแม่ นั้นคำว่าแม่เนี่ยทุกคน รู้สึกซาบซึ้ง เพราะว่าได้ยินคำว่าแม่ก็สบายใจ แม่เนี่ยแปลว่าผู้เป็นใหญ่ เช่นแม่น้ำเนี่ย เป็นเป็นใหญ่ในน้ำทั้งหลาย แม่ทัพเป็นใหญ่ในกองทัพ แม่ครัว <laughs> เป็นใหญ่ที่บริหารจัดการอยู่ในครัว นั้นแม่แปลว่าผู้เป็นใหญ่ นั้น เมื่อวันแม่มาถึงเนี่ยทุกคนระลึกถึงแม่ นั้นในการระลึกถึงแม่เนี่ยต้องระลึกต่อไปว่าแม่ท่านต้องการอะไร นั้น ผู้รู้บัณฑิตท่านได้กำหนดไว้ว่า แม่เมื่อ จะมีบุตรเนี่ยท่านตั้งความปรารถนาไปห้าประการ คือหนึ่งเมื่อเราเลี้ยงดูเขามาแล้วเขาจะเลี้ยงดูเราต่อ สอง เขาจะทำกิจแทนเรา สาม เขาจะดำรงวงตระกูลสี่ เขาจะรับทรัพย์มรดกของเราไปดูแลเมื่อถึงสมัยอันควร ห้าเมื่อเราล่วงลับไปเขาจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เรา เนี่ยแม่ มีความปรารถนาห้าประการ ทีนี้เด็กยุคใหม่บอกว่าอ้าวถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านปรารถนา เลี้ยงเรามาแล้วจะให้เราเลี้ยงดูตอบแสดงว่าท่านลงทุนเพื่อหวังกำไรที่จะได้สบายในบั้นปลายชีวิต ไอ้คำกล่าวหานี้อาจจะเกิดจากความสะเพร่าของเยาวชนก็ได้ พ่อแม่เนี่ยท่านไม่ได้ คิดจะเอาอะไรตอบแทนหรอก นั้นในข้อแรกที่ว่าเขาเลี้ยงดูมาแล้วอย่าให้เราเลี้ยงดูตอบเนี่ย คือพ่อแม่ต้องการในลูกของท่านได้เป็นบุตร ได้เป็นมนุษย์ คือ การเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยมีในหมู่มนุษย์เท่านั้นไม่มีในหมู่สัตว์เดรัจฉาน นั้น ท่านสังเกตหรือเปล่าพวกไก่พวกแมวเนี่ย มันไม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่ของมันหรอกมีแต่แม่เลี้ยงดูแล้วมันก็ทิ้งพ่อแม่ไป นั้น แม่ต้องการให้ลูกของแม่เนี่ยได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์รู้สำนึกในบุญคุณที่ บุคคลอื่นสิ่งอื่นได้กระทำแก่ตนแล้วก็ได้ทำตอบแทน ตามสมควรแก่ฐานะของตน นั้นไม่ต้องการให้ลูกเป็นอยู่เพียงระดับเดรัจฉาน ซึ่งไม่รู้บุญคุณไม่ได้ตอบแทนบุญคุณ นั้นต้องการให้ลูกมีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มีสำนึกที่ถูกต้องว่าการเกิดมาของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เกิดสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ต้องผ่านการดูแลเอาใจใส่ประคบประหงมมาเป็นเวลายาวนาน กว่าจะ ช่วยตัวเองได้เนี่ย เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีสำนึกอย่างนี้ถือว่าได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั่นแม่ต้องการให้ลูกของท่านเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ข้อที่สองที่ว่าบุตรจะทำกิจแทนเราคำว่ากิจอันนี้คือหน้าที่ ที่มนุษย์พึงกระทำต่อกัน เช่นว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่ทำประโยชน์ต่อสังคม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ อันเป็นสาธารณประโยชน์ นั้น มาถึงยุคของเราเนี่ยเราก็จะสืบกิจกรรมอันนี้ เช่นว่ากิจกรรมทางศาสนาเนี่ยเพื่อยกฐานะทางจิตให้สูงขึ้นแม่ขวนขวายทุกวันเช้ามามาใส่บาตรเนี่ยขณะใส่บาตรจิตใจเกลี้ยงเกลาข้างในเนี่ยเป็นคุณของแม่ ช่วยเหลือผู้อื่นข้างนอกใส่บาตรพระได้บริโภคอาหารนั้นแล้วมีชีวิตอยู่เพื่อจะ ประพฤติธรรมสั่งสอนไปชุมชนเพิ่มจำนวนคนธรรมะขึ้นในโลกในสังคมทำให้สังคมสงบสุขอันนี้คือเป็นค่า อันแม่เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยคุณและค่าคุณข้างในก็ไม่ทุกข์จิตใจเกลี้ยงเกลาข้างนอกก็ช่วยเหลือผู้อื่น นั้นพอเราเห็นคุณอย่างนี้ เห็นกิจที่แม่ทำอย่างนี้เราก็ทำกิจอันนี้ให้แก่ท่าน เมื่อท่านอยู่หรือท่านไม่อยู่แล้วแต่เราก็สืบทอด สามบุตรจะดำรงบนตระกูลคำว่าดำรงบนตระกูลไม่ได้สกุลนามสกุลนั้นนามสกุลนี้แต่หมายถึงตระกูลของมนุษย์ มนุษย์เนี่ย มาจากคำว่ามนะ แปลว่าใจ สนธิคำอุตสยะหรืออุตสะแปลว่าสูงมนุษย์คือผู้มีจิตใจสูง นั้นต้องการให้ดำรงวงตระกูลของมนุษย์ผู้มีจิตจิตใจสูงไม่ทำผิดทำชั่วไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น นั้น จิตใจสูงคือจิตสะอาดสว่างสงบอยู่เหนือโลภโกรธหลงเหนือความทุกข์ทั้งปวงเนี่ยสูงส่ง นั้นถ้าดำรงภาวะอย่างนี้อยู่ได้จะไม่มีความทุกข์เลยนั้นแม่ปรารถนาให้ลูกไม่มีความทุกข์ให้ดำรงตระกูลของมนุษย์ไว้ในโลกแม่สูญสิ้นไป และข้อต่อมาก็คือจะรับทรัพย์มรดกคำว่าทรัพย์มรดกเนี่ย ก็ไม่ได้หมายไปที่ทรัพย์สินเงินทองในธนาคารหรือเรือกสวนไร่นา แต่เขามุ่งหมายไปถึงที่อริยทรัพย์คือคุณทรัพย์ภายในที่สั่งสมอบรมมาของคุณแม่เช่นว่าแม่เป็นคนมีศีลมีกายวาจาอันปกติไม่เคยใช้วาจาประทุษร้ายใคร นั้นเมื่อแม่ไม่อยู่แล้วเราก็รับมรดกอันนี้มาประพฤติปฏิบัติเป็นคนมีศีลมีกายวาจาดีไม่ใช้กายวาจาไปประทุษร้ายใครสังคมก็สงบสุข แม่เป็นคนมีวิริยะภาคเพียรต่อสู้ชีวิตมาจน มีฐานะมั่นคงเนี่ย นั้นเราก็มีความอุตสาหะวิริยะภาคเพียรสร้างตนเอง จนได้ความมั่นคงในการดำเนินชีวิตเนี่ยถือว่าได้รับทรัพย์มรดกของแม่คุณธรรมของแม่นั้นมาสืบทอดเอาไว้ แม่เป็นคนมีความอดกลั้นอดทนเมื่อปัญหาเกิดขึ้น ก็ไม่ท้อถอยต่อสู้จนบรรลุเป้าหมายคือสำเร็จ เช่นว่าอย่างเงี้ยสมัยของเราเนี่ยโรคร้ายโควิดอะไรเข้ามาเนี่ย ก็อดกลั้นอดทนไม่วิตกกังวลแต่ป้องกันเต็มที่ไม่ประมาท แต่ไม่หวั่นวิตกจนจิตใจผิดปกติ ป้องกันป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่เลยไม่เพื่อแม้โรคนี้มันเกิดขึ้น นั้นการเรามีอดกลั้นอดทนก็แสดงได้รับมรดกของแม่มา สืบทอดไปได้ ข้อต่อมาว่าเมื่อเราถึงแก่กรรมหรือว่าล่วงลับไปแล้วลูกจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เนี่ย ไอ้การทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ยมันไม่มีในสัตว์ประเภทอื่นมันมีในหมู่มนุษย์เท่านั้น นั้นเมื่อแม่ถึงแก่กรรมแล้วก็วาง แนวทางไว้ให้กับลูกว่าต่อไปแม่ไม่ได้ดูแลตักเตือนว่ากล่าวแล้วล่ะนั่นอาศัยพระศาสนา มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลใกล้ชิดพระศาสนาเมื่อมาวัดทำบุญได้ยินได้ฟังพระท่านแสดงธรรม เข้าใจธรรมะดำเนินชีวิตถูกต้องนั้นแม่ยังวางอุบายว่าเมื่อแม่ไม่อยู่แล้วให้อาศัยศาสนาและเป็นที่พึ่งเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตชีวิตจะประสบความสำเร็จ สุดท้ายของชีวิตแล้วก็ยัง มีระเบียบแบบแผนวางแปลนอะไรไว้ให้ลูกได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเนี่ย แม่มีพระคุณสูงส่ง นั้นคำว่าพระคุณเนี่ย กับคำว่าคุณเนี่ย คุณของคุณแม่เนี่ย ส่วนใหญ่เรามักจะเข้าใจกันคลาดเคลื่อนเรามักจะเข้าใจว่าคุณกับค่าคือสิ่งเดียวกัน ผู้รู้ท่านกล่าวว่าคุณคือคุณสมบัติข้างในค่าคือประโยชน์ใช้สอยข้างนอก เช่นว่า คุณของเกลือเนี่ยมีความเค็มแต่การนำเอาเกลือไปถนอมอาหารไปประกอบเป็นอาหารนั้นเป็นค่าของเกลือ คุณของไฟคือความร้อนและแสงสว่างเป็นคุณสมบัติในตัวของไฟแต่เราใช้ไฟฟ้าไปในทาง ไปใช้กับพัดลมกับทีวีกับแอร์กับ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยอันนี้คือค่าของไฟเราจึงต้องจ่ายค่าไฟแต่ไม่ต้องจ่ายคุณไฟ นั้น คุณเป็นเรื่องข้างใน ค่าเป็นเรื่องข้างนอก ไปแสดงธรรมที่โรงเรียนถามนักเรียนว่า พ่อแม่มีคุณอย่างไรเขาตอบว่าพ่อแม่มีคุณคือให้กำเนิดให้การศึกษารักษาดูแลในยามป่วยไข้ บอกกับนักเรียนเหล่านั้นว่าอันนี้ไม่ใช่คุณ อันนี้เป็นค่า เพราะว่าการให้กำเนิดเป็นเรื่องข้างนอกให้การศึกษาเป็นเรื่องข้างนอกดูแลยามป่วยไข้ก็เป็นเรื่องข้างนอกคุณต้องเป็นเรื่องข้างใน จิตใจของพ่อแม่คุณคือความรักเมื่อพ่อแม่มีความรักก็ให้กำเนิดเดี๋ยวนี้ถ้าไม่รักก็ไม่ต้องให้เกิดคุมกำเนิดเสีย เพราะพ่อแม่มีความรักจึงผลักดันให้มีการศึกษาแม้ว่าจะลำบากหาเงินทองยากอย่างไรก็แล้วแต่ เพราะพ่อแม่มีความรักจึงรักษาดูแลในยามป่วยไข้ หวั่นไหวไปกับลูกลูกสุขสุขด้วยลูกทุกข์ทุกข์ทุกข์ด้วย ลูกมีปัญหาเกิดขึ้นมีภัยมาถึงลูกแม่จะปกป้องลูกด้วยชีวิตของแม่เองยอมตายแทนลูกได้นี่คือคุณ ส่วนการดูแลรักษาเอาใจใส่มาตลอดนี่คือค่าของแม่ นั้นพวกเราจะต้องตอบแทนทั้งคุณและค่า การตอบแทนคุณแม่มีความรักต่อเราเรารักแม่ตอบถ้าเรารักแม่เราถนอมน้ำใจแม่ ถ้าเราเป็นคนชั่วคนผิดเนี่ยแม่จะสบายใจไหมแม่ไม่สบายใจเลยแม่เป็นทุกข์แต่ถ้าเราเป็นคนดีเนี่ยแม่จะอิ่มใจไหมอิ่มใจพอใจ นั้นการตอบแทนคุณคือเป็นลูกที่ดีของแม่ มีพฤติกรรมทางกายวาจาใจที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นแต่เป็นประโยชน์สุขทั้งแก่ตนและผู้อื่นถ้าอย่างนี้แม่ก็ถูกใจเป็นการตอบแทนคุณ การช่วยเหลือดูแลข้างนอกในท่านแก่ชราหรือท่านยำป่วยไข้เนี่ยเอาใจใส่ดูแลอุปถากรับใช้ใกล้ชิดอันนี้เป็นการตอบแทนค่า แต่ถ้าตอบแทนได้ทั้งคุณและค่าเนี่ยถือว่าสมบูรณ์ แต่บางคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ท่านถึงแก่กรรมไปเสียก่อนไม่ได้ตอบแทนก็มาหาพระบอกว่าเกิดมาโชคร้ายแม่จากไปตั้งแต่ตัวน้อยๆไม่ได้ตอบแทนคุณ นี่พระตอบได้ว่า คุณเนี่ยตอบแทนได้ตลอดเวลาการที่คุณประพฤติตนเป็นคนดีเป็นลูกที่ดีของแม่เนี่ยแม่ต้องมีความสุขใจถ้ารับรู้ได้โดยวิธีใดวิธีหนึ่ง แต่ข้าอาจจะไม่ได้ตอบแทนเมื่อท่านไม่อยู่แต่เราก็สามารถทำประโยชน์ใช้ทำประโยชน์ต่อสังคมช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือสังคมในรูปแบบอื่นก็เป็นการตอบแทนค่า แม่ต้องการให้เราเป็นคนดีเนี่ยพอเราเป็นคนดีจิตใจข้างในไม่ทุกข์ช่วยเหลือสังคมสังคมก็อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกเนี่ยเนี่ยแม่ก็จะพอใจ นั้นการ ระลึกถึงคุณของแม่คือมาสำรวจตรวจสอบความเป็นอยู่ของตนเองว่าทุกวันนี้แม่พอใจหรือยังความประพฤติอย่างนี้แม่ชอบใจสุขใจหรือยัง ถ้าเราเห็นว่าแม่พอใจสุขใจโอเคแสดงว่าเราสามารถที่จะทำการตอบแทนคุณ ส่วนข้าก็ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลืออุปถากไปตามความสามารถที่เราจะพึงกระทำได้ นั้น เมื่อเราตอบแทนคุณภายในด้วยการเป็นคนดี ตอบแทนค่าข้างนอกของท่านด้วยการช่วยเหลือดูแลอุปถาก หน้าที่ในการเป็นบุตรของเราก็สมบูรณ์ นั้นจะเห็นได้ว่า คุณธรรมของแม่เนี่ยสามารถจะคุ้มครองบุตรให้ดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุก นั้นวันนี้เป็นวันคล้ายวันแม่ก็ขอให้ทุกคนได้มา ระลึกถึงแม่ ด้วยการประพฤติปฏิบัติตนเองอยู่ในทางที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นแต่เป็นประโยชน์สุขทั้งแก่ตนและผู้อื่น เนี่ยคุณโยมธนพลหรือคุณโยมมีเนี่ย เขียนขอร้องมาว่าอาจารย์ใกล้วันแม่แล้วเนี่ยช่วยพูดถึงเรื่องแม่ให้ผมสักหน่อยเถอะ ปีนี้ผมไม่ได้กราบแม่แล้วแม่ได้จากไป เมื่อต้นปีเนี่ย เขาขอร้องมาแต่มาก็ บอกว่าโอเคแล้วจะรับพิจารณาแต่มันยุ่งยุ่งอยู่เนี่ยเพิ่งได้ทำในเช้านี้ ก็ขอให้ลูกๆทั้งหลายระลึกถึงแม่แล้วก็ ประพฤติปฏิบัติเป็นการตอบแทนคุณและตอบแทนค่าให้สมบูรณ์ ทั่วหน้ากัน ขอเจริญพร